เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านพร้อมอยู่ทำเลดีราคาไม่แพงนะผู้ชมได้เลือกกันนะครับแปลงนี้มีพื้นที่กว้างเลยครับถึงหนึ่งงานกับอีกสิบหกตารางวานะครับ ภายในตัวบ้านมีสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถง ทำเลดีติดถนนลาดยางด้านหน้าครับหน้ากว้างสิบเมตรห่างจากโรงพยาบาลแค่สี่กิโลครึ่งเท่านั้นเองใกล้ตลาดใกล้ห้างนะครับสี่กิโลกว่าๆครับ เหมาะกับการซื้ออยู่อาศัยครับซื้อเก็บเก็งกำไรทำธุรกิจค้าขายปล่อยเช่าก็เหมาะเลยครับ อยู่ในเมืองทำเลดีแต่บรรยากาศไม่แออัดไม่วุ่นวายครับรอบๆนี่ยังต้นไม้เยอะร่มรื่นครับโปร่งโล่งสบาย พื้นที่ตัวบ้านก็กว้างด้วยครับหนึ่งงานกับอีกสิบหกตารางวา ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมีบ้านสวยทำเลดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำทุกวัน และไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับก็ฝากกดถูกใจให้หน่อยนะครับ แปลงนี้นะครับอยู่ห่างจากสนามฟุตบอลมิตรผลสเตเดียมแค่เจ็ดร้อยสี่สิบแปดเมตรเท่านั้นเอง นะครับห่างจากถนนใหญ่เข้ามาแปดร้อยเมตรครับก็ซอยมาตรงนี้ครับก็ไม่ไกลครับ มีวิวภูเขาข้างๆบ้านนี้ด้วยครับมีเพื่อนบ้านอยู่กันไม่เปี่ยวไม่ล้าง พิกัดอยู่อำเภอเมืองครับจังหวัดราชบุรีตำบลดอนตะโกนะครับแปลงนี้ครับ ห่างตลาดศรีเมือง สามจุดห้า กิโล ห่างโรบินสัน สี่จุดสี่ กิโลครับแมคโคร สามจุดห้า กิโลโรงเรียนเบญจมราชูทิศ หกจุดสอง กิโลครับไฟฟ้าประปาพร้อมเลยนะครับมีเพื่อนบ้านบรรยากาศดีร่มรื่นตามนี้ครับบรรยากาศฟินๆเหมาะกับการอยู่อาศัยซื้อเก็บเก็งกำไรก็โอเคเลยครับ ถ้าสนใจติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ วันนี้ก็รีวิวดูกันรอบๆไปเรื่อยครับ ตัวบ้านก็ร่มรื่นครับน่าอยู่ ต้นไม้เยอะครับ ดูกันทั่วๆนะครับแต่ละมุมละมุม สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ